สวัสดีท่านผู้ชมกันอีกแล้วคนนี้กับเชียวที่ผมรีบอยู่เจอรถไฟ เร็วอ่ะชนรถเขาไม่นั่น คันนั้นตกรางเปล่าน่ะไม่ใช่รถไฟท่านผู้ชม
หัวสวยเนี่ยไอ้หวาน
เฮ้ยรถไฟเลี้ยวไปแล้ว ไม่ทันโอ๊ย
เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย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 
ยิงใบบนใบนี้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อาบน้ำนะ
โอ๊ย
ไม่ปวดท้องอื้อนี่มาเอาลูก
ไปไหนเนี่ย
มาดมหน่อย
ติ๊ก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 
ปวดอื้อ ไปเข้าห้องบ้านนู้นมารอบนึงละ
นี่นะนี่ อย่างไหนรถไฟนะเมื่อกี้ได้เสียงอยู่นะ
ให้แม่ไปแล้วให้แม่เขาจะโอนให้
ป่านนี้เอาไม่มาละมั้งเอ๊ะ
25,000
นอนได้เลยว่า
นอนแล้วไม่นั่นมัน พับคอเบียแล้วไม่ต้อง
เดี๋ยวเขาบอก
นาฬิกา
เอาก่อน
นาฬิกา
เพื่อน นี่ท่านผู้ชมรถไฟ รถไฟคันหนึ่ง โหเพื่อนนี่เป็นอังกฤษเลยนะเนี่ย
โดนหัว
ดูได้ไงเนี่ยเพื่อน
เออแบนแบน
หัวหายไปไหนอะ
มองมอง
ไม่เป็นไร ขึ้นมาไม่ผ่า
ผมเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วเขาจะหนี
ไม่รู้จักกดน้ำ
อื
ห่วง
พอก่อนก็ได้มั้ง
ไม่ได้เดี๋ยวขาดตอน
เพื่อน
ตอนไม่กี่เลย
มันเป็นหน้าแสดงออกหน้าเลย
พ่อเหนื่อยจ้า
นู่น
ก็นั่นน่ะอยู่ที่คอ
โอ้โห อ๋อตกรางไหมนะ ไม่ตกเลยนะ
หลับ
โอ้ ไปแล้ว เร็วๆกว่านี้ก็ไม่ได้ นู่นโห ว่าคันนั้นจะยังไม่มา ขายคันนั้นต่อแล้วพี่ เร็ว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  เดี๋ยวจะกั้นทำไมเนี่ย จอดทำไมอ่ะ จอด ติดอะไรเนี่ยเอวาเฮ้ยรถไฟไม่ใช่เอวาอ๋อตกรางไม่เอากริ่งเลยนะ นู่นรถไฟเอา เข้าป่า เดี๋ยวทำไมแสงมันไม่พอเนี่ยเฮ้ย เนี่ยรถไฟ นู่น ไกลลิบเลยนู่น โอ้ยยังไกลอ่ะ นู่น ผมตามรถไฟคันนี้อยู่เนี่ยโอ้ยจะมาบังอะไรตอนนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยไม่ทันเลยเนี่ย เจ้าไม้นี่โอ้ยรถไฟเอ้ย ทันไหมเนี่ย ตามรอยรถรางรถไฟก็น่าจะทันแหละ ไปเดี๋ยว ผมคิดว่าผมลงแล้วล่ะ ทางนี้ป่ะนะ ผมคิดว่าผมลงแล้วล่ะ นี่ เสียงมันไกลขึ้นน่ะ ท่านผู้ชมนี่ที่ปีน ไม่ใช่ที่ปีน โอ๊ย เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย ไม่เห็นเทเลย ชบ นี่ฮะ ไม่เท ผมคิดว่านะผมลงแล้วล่ะ หาขนาดไม่เจอ เอาเพื่อนทำไมใหญ่กว่าเราเนี่ย จะมาถีบกลับทำไมเนี่ย อย่าทำให้เพื่อนต้องอะไรเนี่ย ต้องเปิดบูทด้วยนะ ผมชอบซึมแบบนี้ด้วยนะ
อืม
นั่น
ลูก หนึ่งสอง อิ่มไหมเนี่ย
ไหนเพื่อนเราข้างไหน
นมดิเห็นไหม
ไอเสียงแล้ว
ชิ่ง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 เร็วอ๋อ
ไหน นู่น
อืมอ๋อ
เพื่อนเป็นอะไรเนี่ย ติดเหรอเพื่อน ไปเพื่อนโอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปกับรถไฟ เดี๋ยว
คือเป็นเปลี่ยน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไปกับรถไฟเลยเนี่ย
อืมอืมอืม อืม อืม
มาฟังเสียงรถไฟด้วยไม่อยากไปทางโค้งเออ แต่ทำไมเนี่ย ไปได้
เดินแต่
ไปไหน เพื่อน
อ้วอ้ว
เปิดดูไหม เปิดดูไหมเปิดเฮ้ยเปิด ไปกับรถไฟ ขึ้นมาด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ย เจ็บเจ็บได้ไหม ขึ้นไม่ได้อีกว่า เกือบ อย่างน้อยก็ซึมได้อยู่ นี่โหผมอยู่รถไฟคันท้าย
อ๋อ อืม
มีการเปิดจุด ไหนก็จะกระโดดได้หรอ เพื่อนจะไปเหรอ
นี่ นี่
เฮ้ยรอเราด้วยดิเฮ้ยทำไมกระโดดขึ้นไม่ได้ดัก
นี่ นี่นี่นี่ นี่
เมื่อกี้เห็นยังได้เลย
นี่ นี่นี่
เจ็บ เจ็บ
นี่
เจ็บ นี่ได้แล้ว
นี่
ใส่รอคน
นี่
ชึบอึ๊บ เพื่อนอยู่ไหน
นี่
คนนี้เหรอครับ ออกแล้ว แต่กระโดดไม่ได้
นี่
นี่โห
นี่ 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 บอกให้เคส พี่เค
เฮ้ยเดี๋ยวทำรถไฟไทย ดุกรางมานั่น
เค อืม
ผมคิดว่าผมลงรถไฟดีกว่า
อืม หมุนมาล่ะ หมุนหมุน อืม อ๋อ อืมสิ อืม
ผมขึ้นคันนี้ดีกว่า อยากขึ้น ขึ้นสักหน่อย ไม่ มันต้องเป็นไม่ได้ เท่ากันเลยนะเนี่ยความเร็ว เกือบเท่ากันเลย วันนี้จอดสถานี รถไฟอะไร ออกแล้ว คันนี้ ขึ้น ขึ้นไปแล้ว แฮ่ท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวท่านผู้ชมอึ๊บ เฮ้ยโอ้ขึ้นได้แล้วเมื่อกี้อึ๊บ
อืม อืม
นี่ จึ๊บไปทำไม โดดมันไม่ได้ พระอาทิตย์ขึ้นใช่ไหม ไม่รู้อ่ะพระอาทิตย์ อังกฤษหรืออะไรเนี่ยท่านผู้ชม เอ้ย ไม่มีคนอยู่แฮะ แอบขึ้นนะ นาย ไอ้นี่เป็นอะไรไปเนี่ยฮะถึงขี่รถไฟไป ทำไมทางออก นี้เข้าได้แต่ออกไม่ได้ นี่ไงตอนเช้าๆอยากดูก่อน โอ้ แจ่มใสมากรถไฟออกตอนเช้าๆเนี่ยนะ อะไรเนี่ยต้อง reset เดี๋ยวเผื่อมีรถไฟคันหนึ่งมา เผื่อมีรถไฟคันหนึ่งมาเนาะท่านผู้ชม นู่น ก็ไกลอยู่นะหัวจักร4SR หรือเปล่า นู่นเลย โอ้ เล่นอยู่แน่เลยอ่ะ หัวจักรอะไรก็ไม่รู้ กี่หัวเนี่ยเอาสองหัว เดี๋ยวนะเพื่อนเอามาได้ไงเนี่ยคันนี้ มันเอาไว้บรรทุกโดยสารนะเนี่ย ออกอยู่ รถไฟ เดี๋ยวเพื่อนไม่ออกอ่ะ มันจะออกอยู่ไหน แต่คิดว่าผมต่อหลายๆหัวเหมือนคนนี้ดีกว่า
มันจะเอื้อเข้าเอื้ออย่างนี้
จะ
เอื้อนั้น
แค่นี้เสีย Robux นี่เสียแน่ พวกนี้เสีย Robux ใช่ไหม
นี่
คันนี้นี่สวยดีนะ
มันบอกให้ตรงนี้
จุ๊บเดี๋ยวมันขึ้นไม่ได้ออก
ไอ้ว่า จิตจิต
นี่ขึ้นได้ จุ๊บนี่ได้แล้ว แล้วเพื่อนหายไปไหนนะ ก็ได้ด้วยเพื่อน
อืม ไงคุย
เดี๋ยวเพื่อนหายไปไหนเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย
คุยเลย คุยเลย
เป๊ก
คุยเลย
reset หัวก่อน
อืมไง
ชอบหัวท่านผู้ชม
คุยกับพี่คุยแล้วสิใช่ไหมไม่ว่า ใช่ไหมคะ
เบรกเอียด
ใช่ไหมคะอืมไปเลย ไปคุยเลย
นี่ท่านผู้ชมตอนนี้ เบรกเอียด
อืม อืม เป็นไง
เบรก
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกดติดตามช่องชิวครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ชิวครับที่สำคัญกดกระดิ่งเขาแต่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เนี่ย อืม